ครับก็สวัสดีครับมาพบกับช่อง New V4 Channel นะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวท่อที่ไปทำร้านพี่ใหม่ซาฟารีมานะครับ ไปทำตรงนี้มานี่ Ypipe นะครับ เป็นสแตนเลสนะครับ เอาท่อพักกลางเดิมออกนะครับผม ก็ทำแค่ท่อนนี้อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าผมใช้ปลายเดิม แต่ว่าให้พี่ใหม่อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรเลเซอร์เป็นชื่อช่อง Channel YouTube ผมนะ แล้วก็ซื้อสติกเกอร์มาติดข้างบนเอานะครับ แต่ว่า ถามว่าเสียงมันนุ่มเกินไปอ่ะมันไม่ค่อยดังอ่ะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวนี้จะมารีวิว ปลายเดิม แต่เดินคอท่อใหม่นะครับ ว่าจะเป็นยังไง อ้าวพี่นุจัดการพี่ นะพี่นุ จัดการเบิ้ล สักนิดสักหน่อยใช่ เอาขาตั้งขึ้นเลย โอเค โอ้ย อันนี้คือเสียงเดินเบานะเมื่อกี้เบิ้ลไปแล้วนะ เนี่ยเมื่อกี้คือเบิ้ลนะแต่ถ้าเดินเบาก็จะประมาณนี้ เบิ้ลไปแล้วถ้าเบิ้ลนี่คือแบบลั่นนะแต่ถ้าขับปกตินี่คือแบบว่าเงียบจัดเลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าผมอ่ะจะถอดปลายแล้วใครดูเสียงจะเป็นยังไง ใครดูนะ ผมจะถอดปลายออกแล้วถ้าเสียงเพราะ เดี๋ยวผมมีแผนจะใส่ปลายเป็น shorty ไม่ก็เป็นปลายแบบทรง AR ให้มันเสียงเพราะๆหน่อยเพราะว่าผมใส่ท่อแบบนี้แม่ง ขับไม่สนุกเลยอะเสียงเงียบเกินไปแต่ถ้าเบิ้ลก็โอเคอยู่นะมันก็ดุๆอยู่นะ แสบหูอยู่เมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูถอดปลายออกเสียงจะเป็นยังไง เรามาดูกันเอาพี่โน้ถอดปลายพี่ <laughs> อยู่ไหน
ใหญ่สุดเลย เอาผ้ามาจับต้องคลายตรงนี้ก่อนนะ แค่สองอย่างใช่แล้วก็ผ้าจับท่อ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันว่าไม่มีปลายเสียงมันจะเป็นยังไงหาทำไปด้วย อย่าหาทำนะ เอาก็รอเอาผ้านี่ไงขอไปช่วยสักคนนึงเอาผ้าคอยเอาผ้าจับท่อ นี่ก็พอแล้วพี่พี่โป่งลองท่อเลยพี่ โอเค ต้องหมุนหน่อยหมุนซ้ายหมุนขวา
โอเค ไหนพี่ดูหน่อย <laughs> นี่เอาออกแล้ว ไปเหมือนเดิม
ลั่น พูดถึง ดังทั้งนั้นเลย
ไม่ต้องเบิ้ลละมั้งรอบเนี้ยแค่สตาร์ทฟังเสียงก็พอแล้วมั้ง มาดูกันครับ ท่อที่ไม่มีปลาย เชี่ยเพราะจังวะ พอเป็นบิ๊กไบค์หน่อย <laughs> แสดงว่าผมต้องไปใส่ปลายสั้น เสียงมันจะคือหน่อย
แล้ว
ปลายเดิมแม่งไม่โอเคเลยอะ
มันน่าจะมีห้องเก็บเสียงห้องกระท่อ
ปลายเดิมเก็บเสียงจัดเลย นะเพื่อนๆทุกคนก็ได้ฟังแล้วเสียงที่ไม่มีปลาย <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ว่าจะใส่ท่อปลายอะไรแต่ขอกดไลค์เยอะหน่อย นะมีกำลังใจในการทำคลิปหน่อยนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่าถ้าผมมีตังค์จะใส่ท่อของอะไรนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ <laughs> ยืนมองอะไรกัน
ออกรีวิวออกอันนี้